วัสดีค่ะทุกคนมาทำกับข้าวกินกันดีกว่านะ วันนี้สาจะทำปลาอินทรีราดพริกเนาะ ทำชิ้นเดียวทำไม่เยอะอุ้ย ยุง ไปดูกันเลยจ้า
หางเอาไปไหนอ่ะ
หรือหรือจะม้วนหาง
ฉันไม่กินปลาหางอ่ะ
อันนี้กระพงขาวครับ นั่นกระพงขาวเนื้ออย่างเดียว
อินทรีน่าสน
เรามีทุกอย่าง เอากินแบบสบายหรือกินแบบลำบากก็กินแบบสบายแบบนี้
เอาเอาอินทรี
แค่นี้แหละกินแบบลำบากก็มีก้าง
นี่คือเครื่องนะมีหอม สาใส่ขิงนะใส่มะเขือเทศใส่พริกสด ตัวนี้คือตัวที่ว่าเราทำปลาราดพริกถ้าใส่ตัวนี้ รสชาติจะไม่เหมือนใครค่ะอร่อยลองดูนะใส่ เขาเรียกว่าถั่วดองใช่ไหม อะไรนะเขาเรียก ใส่เต้าเจี้ยวตัวนี้ไปนะ นี่สาใช้สูตรสูตรโบราณเลยจ้ะสูตร โบราณสูตรดั้งสูตรเดิมเลยจ้า ไปทำกันเลยจ้าปลาเดี๋ยวเอาปลาทาแป้งแล้วก็จี่ในน้ำมันเนาะ นี่คือปลาอินทรีของสานะ เอาปลาอินทรีทาแป้งก่อนเอาแป้งทาให้ก่อนจ้ะ ทาให้ก่อน นี่มีมีน้ำมันแทรกในเนื้อเลย ดูรู้เลยว่าปลาตัวนี้มัน มันมีมันแทรกในเนื้ออินทรีตัวใหญ่มาก อินทรีตัวใหญ่มากๆ เราเอาลงไปจี่ในน้ำมันก่อนเนาะ จี่ น้ำมันไม่ต้องเยอะจี่ไปเรื่อยๆ จี่ปลาใกล้จะสุกแล้วนะสุกง่ายอะปลาปลาปลาจะสุกง่าย จี่ให้เหลืองสักหน่อย ปลาตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยอร่อยทำปลาราดพริกนะไม่มีก้างเนาะ สาจะจี่ให้เหลืองเลยจ้ะ ดูกันไปเรื่อยๆนะคะทุกคนใช้เวลาสักหน่อยทำตัวนี้ ได้แล้วจ้ะได้แล้วจ้า ได้เลย สวยงามมากสวยงามมากๆแล้วก็เอาใส่จาน ใส่จานใส่จานกว้างๆหน่อยเนาะ จานจานแคบๆใส่ไม่ได้ปลาชิ้นมันใหญ่อะ ปลาชิ้นมันใหญ่ ทีนี้เราไปทำน้ำราดเลยทำน้ำราดกันค่ะทุกคน เจียวกับน้ำมันที่เราทอดปลานี่แหละ เจียวหอมให้เหลืองๆหน่อยเนาะหอมเหลืองแล้ว นี่หอมเหลืองแล้วนะ เอาน้ำมันออกใช้น้ำมันตัวเดิมที่เราทอดหอมมาเลยจ้า ใส่ เต้าเจี้ยวนะให้มันออกรสชาติ ใส่เต้าเจี้ยว ใส่ขิงให้ออกรสชาติเจียวก่อนจ้า พวกนี้ต้องเจียวต้องเคี่ยวมันนะให้มันออกรสชาติ ตามด้วยมะเขือเทศจ้า มะเขือเทศเลยจ้า นี่คือเครื่องปรุงน้ำตาลซีอิ๊วขาว น้ำส้มส้มอะไรได้มะขามก็ได้มะนาวก็ได้จี๊ดก็ได้จ้ะ ชูรสนิดหน่อยใส่ลงไป น้ำราดนะ ทำปลาราดพริกนะ พริกราดปลานะไม่ใช่ปลาราดพริกสาว่านะ รู้สึกว่ามันหนืดมันหนืดเติมน้ำจ้ะ ไม่ต้องเยอะ ถ้ามันหนืดเติมน้ำ เพราะน้ำตาลทรายทำให้หนืดซีอิ๊วขาวนิดหน่อยเนาะ ซีอิ๊วขาวนิดหน่อยน้ำปลาก็ได้ซีอิ๊วขาวก็ได้เต้าเจี้ยวมันเค็มเราไม่ต้องใส่เยอะจ้า สาวรสชาติได้แล้วนะนี่หอมแล้ว สาวลองชิมดูว่าหอม เอาตามด้วยพริก เดี๋ยวจะเทสรสชาตินะจ๊ะก็ได้แล้วจ้ะแค่นี้จ้ะน้ำราดเนาะ ทำน้ำราดปลาปลาเนาะ เรียกให้ถูกให้ต้องก็ปลาราดพริกพริกราดปลาเนี่ยจ้ะเดี๋ยวสาจะชิมดู อืมอร่อยเลย เค็มพอดีเลย แต่ยังอ่อนหวานนิดนึง แต่สาว่าสาไม่ใส่เนาะเอารสชาติอย่างนี้นะจ๊ะ ได้แล้วจ้า รสชาติไม่ต้องให้หวานมากมันเบื่อ มันเลี่ยน ราดเลยจ้า ราดตรงกลางมันก็ไปทั่วเลยจ้ะราดไว้ตรงกลางมันก็ไปทั่วหมดเลยจ้ะ ปลาอินทรีราดพริก นี่คือปลาอินทรีราดพริกของสาอาหารใต้นะคะ ใครไม่กินเผ็ดก็ใส่พริกเม็ดใหญ่ใส่พริกหยวกใส่พริกหวานใส่อะไรก็ได้แต่สาสากินเผ็ดสาใส่พริกขี้หนูเนาะ เอาตามชอบรสชาติ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์จ้าขอบคุณที่เข้ามาช่องสาอาหารใต้ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้งกิ้งด้วยนะคะทุกคน ขอบคุณมากๆที่เข้ามาชมค่ะ สวัสดีค่ะ